ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนนี้หุ้นเหลือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราอาจจะเห็นว่า ทองคำเป็นทางออกในเรื่องของการลงทุนที่ดีนะครับแต่ว่าช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสภาพคล่องล้นจริงๆนะครับ
คือจุดเนี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นจุดที่ควรจะต้องขายหุ้นทิ้งแล้วหนีไปทองนะครับ ถ้ากลัวความเสี่ยงเนี่ย ข้ามไปบอนด์เนี่ยดีกว่า ตัวทองคำนะครับ
คุณเอกครับถามตรงๆในภาวะตลาดที่ นะบางคนก็บอกว่ารอเลือกทางบางคนก็บอกว่ากล้าๆกลัวๆบางคนก็บอกว่า นั่งทับมือดีกว่าเนี่ย มันเป็นภาวะที่เราจำเป็นต้องลดพอร์ตการลงทุนในหุ้นลงมาไหม จัดพอร์ตยังไงดีในช่วงนี้หุ้นสักเท่าไหร่เงินสดสักเท่าไหร่เชิญครับอเอกครับ
ครับ ครับก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเราให้น้ำหนักพอร์ตมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้เราถอยลงมาหน่อยนึงเหลือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้เป็นลักษณะของการเล่น
หุ้นหุ้นน้อยลง
หุ้นน้อยลงใช่ครับ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนนี้หุ้นเหลือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น้ำหนักการถือหุ้นเนี่ยอาจจะเริ่มลดลงแล้วก็รอบของการเล่นหุ้นก็สั้นลงนะครับเป็นลักษณะของการ
อืม
trading เท่านั้นนะครับแล้วก็หาหุ้นตามสามธีมที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ defensive turnaround และการ์ดนะครับว่าหุ้นตัวไหนเข้าเกณฑ์พวกนี้เนี่ยก็เข้าไปลงทุนได้นะครับ
ครับคุณเอกครับนิดนึงเนื่องจากว่าแฟนๆรายการ Money Plus Special รุ่นใหญ่เยอะนะฮะ รุ่นใหญ่ไฟแรง รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ แล้วผมเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นพิเศษนะครับกว่าจะเก็บเงินเก็บทองมาได้แล้วก็เจอเงินเฟ้อเจอภาวะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น
หุ้นใหญ่ไป
นะมันก็เป็นตัวกดดันน่ะ ให้จำเป็นต้องสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นให้รองรับกับรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้น นะครับโห การจะทำผลตอบแทนเท่าเดิมในภาวะแบบนี้ยังยากเลยนะและถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องทำอัตราผลตอบแทนให้เพิ่มขึ้นในภาวะแบบนี้เนี่ย เอ๊ะมันมันมันเหมาะไหมหรือคุณเอกจะแนะนำคลามดาวใจเย็นๆสำหรับผู้ลงทุนรุ่นใหญ่ซึ่งอาจจะมีเวลาแก้ตัว น้อยกว่าวัยรุ่นหน่อย นะครับในภาวะแบบนี้ผมผมเป็นห่วงมากนะครับสำหรับ
ครับ อือฮึ
แฟนๆรายการและหลายท่านก็ติดตามรายการมาเนิ่นนานมากๆเลยคุณเอกมีอะไรจะย้ำเตือนนักลงทุนรุ่นใหญ่เชิญครับ
ครับ ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ asset แต่ละ asset เนี่ยผมว่าเขาเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวตามทฤษฎีแล้วนะ ส่วนหนึ่งก็สะท้อนภาพที่อนาคตเนี่ยสภาพคล่องอาจจะหายไปจากระบบนะครับช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็น
อืม
asset เนี่ยเคลื่อนไหวผิดทฤษฎีค่อนข้างเยอะนะครับในภาวะที่มีความเสี่ยง มากๆนะครับเราอาจจะเห็นว่า ทองคำเป็นทางออกในเรื่องของการลงทุนที่ดีนะครับแต่ว่าช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสภาพคล่องล้นจริงๆนะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปรากฏกลายเป็นว่าทุกอย่างไปในทางเดียวกันหมดเลยนะครับเงินเข้าออกแทบจะทางเดียวกันนะครับ asset แทบจะเคลื่อนไหวในในทางในทางเดียวกันผิดจากทฤษฎีไปพอสมควรตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเห็นภาพที่กลับมาเป็นปกตินะครับอาจจะส่วนหนึ่งก็คือคาดหมายว่าแต่ละที่เนี่ยตอนนี้เริ่มดูดซับสภาพคล่องออกจากตลาดไปมากพอสมควรนะครับตลาดที่มีความเสี่ยงมากๆอย่างนี้เนี่ยนะครับซึ่งเรามองว่าค่อนข้างเสี่ยงนะผมชวนคิดนิดนึงว่าจริงๆแล้วการขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นเท่ากับความกังวลที่เกิดขึ้นกับตลาดซึ่งสะท้อนออกมาแล้วตั้งแต่หลังการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม นะครับ
อืม
หากว่าขึ้น ห้าสิบ basis point แล้วการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อยังสูงอยู่ขนาดนี้นะครับความเชื่อที่ว่า เฟดไม่สามารถที่จะเอาเงินเฟ้อรอบนี้อยู่ก็จะกลับมาหลอกหลอนตลาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเกิดอีกทางหนึ่งเฟดขึ้นดอกเบี้ยที เจ็ดสิบห้า basis point ก็ไม่ใช่เรื่องดีกับกับตลาดหุ้นนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องก็ต้องบอกก่อนว่ายังไงเนี่ยเราก็มองว่าตลาดเนี่ยยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับแต้มต่อของการเล่นหุ้นในช่วงดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเพราะยังไง asset ที่มีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบค่อนข้างแน่นะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกเนี่ยนะครับที่เราอาจจะ สวิตช์ไปลงทุนได้ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นอยู่ว่าตัวของราคาทองคำเองก็เริ่มปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้พอสมควรตอนนี้มีแรง rebound กลับขึ้นไป
อืม
ไปบ้างแต่ก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องในเรื่องของราคาทองที่ตอนนี้วันนี้เองเนี่ยจะย่อลงมาสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เป็นการสร้างฐานนะครับแล้วก็มองว่าแนวต้านของของทองรอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จุดเอ่อ หนึ่งพัน กับเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ได้นะครับก็อาจจะเข้าไปพักในโซนของ
ครับ
Safe Haven ก่อน อันนี้ผมก็ว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
อืม ครับ ไม่ใช่ช่วงในการที่จะเพิ่มน้ำหนักในการเข้ามาเสี่ยง ด้วยการเพิ่มการลงทุนในหุ้นมากขึ้นในช่วงนี้
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่คืออย่างน้อยๆภาพผมว่า
นะ คุณ คุณเอกบอก ครับ
ผ่านสักสองการประชุมนี้ไปก่อนนะครับน่าจะน่าจะดีกว่านะครับ
นะครับ แม้ช่วงนี้ผลตอบแทนมันจะไม่ค่อยได้ หรือว่าอึดอัดหน่อยนะ แต่อย่าเพิ่งเสี่ยงโดยการ มาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนสวนกระแสนะ ในช่วงนี้มันน่าจะเสี่ยงไป โดยเฉพาะท่านนักลงทุนรุ่นใหญ่นะครับ คุณเอกบอกว่าในช่วงที่ราคาทองคำมันย่อๆเนี่ย ก็อาจจะแบ่งบางส่วนไปลงในทองไว้บ้าง แต่ถ้าดูทางเทคนิคเนี่ย เขาบอกทองยังเป็นขาลงอยู่เลย คุณเอกแนะนำยังไงดี
ครับ
ถ้าจะเข้าไปทยอยเก็บทอง ใช้คำว่าทยอยเก็บใช่ไหม ทยอยเก็บอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเอก
ใช่ครับทยอยเก็บ ใช่ครับทยอยเก็บครับคือคือทองเนี่ยถ้ามองมองภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะมีการเด้งกลับใน
อืม อืม
rebound ระยะสั้นๆขึ้นมาได้นะครับซึ่งอันนี้ต้องดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ประกอบด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวของค่าเงินดอลลาร์เองในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็เริ่มมีการอ่อนค่าลงมาให้เห็นนะครับ
ครับ
แต่ว่าตลาดตลาดเองเนี่ยตอนนี้ก็ก็มองว่าตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้ค่อนค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับเงินออกจาก
อืม
ตลาดหุ้นนะครับไปพักใน safe haven อย่างพวกพันธบัตรหรือว่าทองคำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลของการ
ครับ
rebound ขึ้นมาแต่ก็เช่นกันนะครับคืออย่าอย่าเพิ่งไปรีบเร่งไล่นะครับเพราะว่าถ้าดูจากถ้าดูจาก กราฟของทองเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเรามองล่าสุดนะฮะที่หนึ่งแปดสี่ห้าเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะลงมาตรงจุดนั้นก่อนได้นะครับก็เป็นจังหวะเข้าไปทยอยซื้อตรงนั้นก็ได้นะครับสำหรับการลงทุนเพื่อพักเงินนะครับ
อืม ครับ ครับท้ายสุดครับอาจารย์ครับพอดีช่วงแรกเราถามเผื่อท่านนักลงทุนรุ่นใหญ่ซึ่งติดตามรายการ Money Plus Special อย่างเหนียวแน่นนะด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าช่วงนี้ถ้ามีคำแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นเนี่ยแบ่งเงินบางส่วนไปทองได้ไหมแต่ครั้นจะไปทองเนี่ยทองก็เป็นขาลงไม่ใช่เหรออาจารย์แชมป์ในฐานะนักวิเคราะห์การลงทุนทองคำยอดเยี่ยมรางวัลล่าสุดปีนี้นะครับมองยังไงแนะนำยังไงดีถ้าจะมีการแบ่งเงินที่ลดจากการถือครองหุ้นบางส่วนไปทยอยเก็บทองไว้บ้างในยามทองคำเป็นขาลงครับอาจารย์แชมป์ครับ
เอ่อผมคือผมไม่ได้มองว่าคือจุดเนี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นจุดที่ควรจะต้องขายหุ้นทิ้งแล้วหนีไปทองนะครับคือผมว่าทองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าอ่า cycle เนี่ยคือตอนนี้มันเป็น cycle ของการขึ้นดอกเบี้ยละนะครับแล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่ตลาดพูดถึงกันก็คือ real yield เนี่ยมันกลับมาเป็นบวกถูกไหมครับคือทองเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ถือแล้วเราไม่ได้ yield อะไรนะครับดังนั้นเนี่ยถือทองไปเนี่ยอ่าช่วงช่วงที่ real yield ติดลบเนี่ยโอเคทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ดีนะครับแต่ถ้า real yield กลับมาเป็นบวกเนี่ยทองเนี่ยมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ดีละนะครับถ้ากลัวความเสี่ยงจากตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าไปบอนด์เนี่ยยังถือว่าดีกว่านะเพราะบอนด์เนี่ยมันก็ยังอ่าใช่ครับบอนด์ก็ยังมีมีดอกเบี้ยอยู่แล้วการที่ดอกอ่าอย่างสหรัฐเนี่ยเราเห็นดอกเบี้ยมันขึ้นมาแถวประมาณ
ไปพันธบัตร
สามเปอร์เซ็นต์ ละนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือคนเนี่ยก็จะโยกเงินไปทางฝั่งบอนด์มากกว่านะครับซึ่งผมมองว่าถ้ากลัวความเสี่ยงเนี่ยอ่าข้ามไปบอนด์เนี่ยดีกว่าอ่าตัวทองคำนะครับ
เป็นพันธบัตรระยะสั้นหรือระยะยาวดีครับอาจารย์แชมป์ครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าก็เป็นเป็นแค่ระยะสั้นๆหรือกลางๆก็ได้นะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า
อืม
equity market เนี่ยหรือตลาดหุ้นเนี่ยก็เป็นอ่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ return สูงสุดในระยะยาวนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องโอเคก็ต้องมีการแบบอ่ะแบ่งเงินไปพักที่นู่นพักที่นี่บ้างนะครับเพื่อ
ครับ
รอการกลับมาของตลาดหุ้นนะครับ
ท้ายสุดจารย์ถ้า นะอยากจะลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้น นะอาจารย์บอกว่าไปซื้อพันธบัตรระยะสั้นหรือกลางดีกว่าไปทองคำ แล้วดีกว่าถือครองเงินสดไหมอาจารย์แชมป์ครับ
เอ่อเงินสดเนี่ยจริงๆผมว่ามันมันก็มีอ่ามันก็มีประโยชน์นะคือจริงๆผมว่าเงินสดเนี่ยอ่าผมว่ามันก็ถือไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาตลาดเนี่ย คือตลาดขาลงเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันชอบมี panic นะครับ
อืมอืม
เวลามี panic เนี่ย อ่ะเราก็เราก็ซื้อนะครับเราถึงกลัวนะครับแล้วเดี๋ยวเวลามัน rebound กลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างปีเนี้ย NASDAQ เนี่ยทำรอบแบบอ่าพวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรขึ้นไปเนี่ยได้หลายรอบมากนะครับอันนี้มันเป็นเป็นข้อได้เปรียบของเงินสดในตลาดขาลงนะก็คือเราเราจะทยอยเข้าซื้อตอนเวลามันมีความกลัวนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นมันจะกลับเป็นขาขึ้นละแต่เราก็จะคิดภาพในใจว่ามันแค่ bear market rally เราก็ขายทิ้งนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บรอบในตลาดขาลงได้นะครับ
ครับ หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus ศูนย์ศูนย์แปด ของเราครับ ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับ โดยขวัญใจคนเดิมครับ อาจารย์เอ คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับ รอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น สอง รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วย ศิษย์เก่าได้แต้มต่อ ศิษย์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยสนใจติดต่อสอบถามทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ